สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะรายการ เอส พี ที Media ของเรานะคะ ก็อยู่ในบรรยากาศการอบรมนะคะโครงการพัฒนาสมรรถนะครูสู่มืออาชีพนะคะ วันนี้นะคะจากที่ได้รับชมวิดีทัศน์กรณีศึกษาของคุณครูเชานะคะ เราก็จะมาสอบถามคุณครูผู้เข้าอบรมกันนะคะ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ค่ะก็ได้เห็นนะคะว่าจิตวิญญาณของความเป็นครูของคุณครูในวิดีโอนะคะ แรงกล้าขนาดไหนมีการสังเกตนักเรียนเป็นรายบุคคลนะคะ แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมเพื่อที่จะปรับเข้ากับให้เข้ากับนักเรียนค่ะ จากเมื่อสักครู่นี้ค่ะกรณีศึกษาของคุณครูเชาค่ะ ไม่ทราบว่าที่โรงเรียนของคุณครูอะค่ะ มีเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษลักษณะแบบนี้บ้างหรือเปล่าคะ
มีค่ะ มีนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ เหมือนเหมือนกับอาอยู่ในคลิปเลยค่ะแต่แต่จะแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างชื่อน้องกอไก่แล้วกันนะคะ ซึ่งในห้องอ่ะน้องจะมีพฤติกรรมที่เวลาเข้าเรียนเป็นกลุ่ม หรือนั่งเรียนในห้อง บางครั้งเขาจะมีพฤติกรรมที่นั่งเรียนกับเพื่อนไม่ได้ ถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้คุณครูก็จะแก้ปัญหาโดยการ พานักเรียนออกมาจากจุดตรงนั้นก่อนเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนเพื่อนในห้องเรียนนะคะหลังจากที่น้องมีพฤติกรรมที่แบบลดลงแล้วไม่ได้ไม่ได้โวยวายแล้ว เราถึงจะเอานักเรียนเข้าไปเรียนกับเด็กในห้องได้ตามปกตินะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเด็กๆเด็กคนนั้นมีพฤติกรรมที่รุนแรงกว่านี้คุณครูก็จะมีวิธีปรึกษากับคุณแม่ว่าน้องเป็นยังไงแล้วก็จะส่งต่อและปรึกษากับคุณครูที่ มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเกี่ยวกับด้านนี้เด็กพิเศษแบบนี้นะคะช่วยกันแก้ปัญหาค่ะ
ค่ะจากเมื่อสักครู่นี้นะคะที่เราได้รับฟังความคิดเห็นของคุณครูทั้งสองท่านเป็นเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปรับฟังความคิดเห็นจากคุณครูผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะนะคะเชิญค่ะ
เด็กพิเศษที่โรงเรียนนะคะ มีปัญหาแทบทุกคน แต่เราก็ได้รับความร่วมมือนะคะปรึกษาครูผู้ปกครอง ผู้อำนวยการนะคะและบุคลากรในโรงเรียนต่างๆ ให้ความร่วมมือดูแลเด็กๆเป็นอย่างดีนะคะ ถ้ามีปัญหาหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านั้น ก็จะแนะนำผู้ปกครองไปพบแพทย์นะซึ่งแพทย์เขาก็อาจจะมีการปรับพฤติกรรมฝึกพูดหรืออะไรเป็นการช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กๆ ได้พัฒนาตามศักยภาพของเด็กแต่ละคนค่ะ
มีเด็กกรณีแบบกรณีศึกษา ที่อยากใช้คำว่าเด็กพิเศษอะ
มีเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ
ต้องการความช่วยเหลือ
เอาอย่างพ่อก็พูดอ่ะพ่อก็ถามว่า